บ่าวเอพาเพลินนะครับสิพามาตำส้มตำแซ่บๆนะครับ มามาได้อครับ เบิ่งวิธีขั้นตอนการตำ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องตะแวก Channel นะครับ
เออ
มื้อนี้มาเบิ่งไอ้เจ้าของช่องบ่าวเอนะครับ บ่าวเอพาเพลิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ
ฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับตะแวกนะครับ ไป อ่ากด
เอาอย่างเดียวบัดนี้
ซับตะไคร้ให้เราแน่นะครับ มื้อนี้เรา
อันบ่ผ่านลิขสิทธิ์จักเที่ย
เราเราสิมาหา
แก้แล้วแก้อีกอยู่
หาตำบักหุ่งนะครับมื้อนี้ <laughs> ที่การบอกให้เขาให้ เอฟ ซี พาไปกด subscribe ช่องอื่นแต่ช่องเจ้าของก็ยังบ่ค่อยสิมีอยู่ <laughs>
มึงจะทาตำรถครับธรรมะทะแม่ง
โอ้ยมืออาชีพอีหลีครับ
จะฝากเบิ่งเด้อเนี่ยอันนี้อันนี้ของของสองเสียบเบิ่งบ่ได้
นั่นนะ นะโอ้ย ของแซ่บนะ
ใส่หลายแซ่บหลายล่ะครั้บ
โอ ใส่แล้วแซ่บหลายเนาะ หัวหลานเร็ว
อืม
เออมันเป็นอิหยังก่อ บ่แม่นบ่แม่นหยังดอกกันเซ็นเซอร์ไว้
อยากเข้ากล้องอ่ะอยากเข้ากล้องอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมันบ่ผ่าน
นี่
บ่
มีปรมาจารย์มาเบิ่งนะครับพระ
อิหยังก่อ
หัวกล้องเนี่ย
บ่ทันอัน
พระอาจารย์ พระอาจารย์ใหญ่สำนักตักหม้อนะครับ
เพิ่นอิหยังวะ
อายิโนโมโต้ต้องเขาแล้วสปอนเซอร์
เออสปอนเซอร์ว่าเขาบ่ให้โฆษณา
มาหาเบิ่ง ครับ
มาเด้อครับเด้อผงนัวเจ้าใดกะ
อ่า ลด ความลงแล้วครับ
รถผมสู้รถพ่วงใส่ยังผู้บาทนี่
เออ
คันได้เฮ็ด
มื้อนี้เขาเขาสิตำอ๋อใส่น้ำปลาแดกนะครับน้ำปลาแดกยี่ห้อหยังก็
ผงนัวเจ้าใดคันได้เขาสปอนเซอร์
บ่บอกบ่บอก
นั่นนะ
บ่าวเอนี่
อ๋อบ่บ่โฆษณาติ
บ่โฆษณา
ว่าผู้ผู้ใดอยากผู้ผู้ใดอยากโฆษณาให้มาเป็นสปอนเซอร์ติ
เอาเฮ็ดละห้าบาทนี่บ่พอสองเทื่อครับ
สปอนเซอร์ต้องเข้า
เออ
มันบ่ได้แซ่บน้ำน้ำปลาแดกมันแซ่บมันคนตำ
เออ โอ้ยคนตำแซ่บคักนะครับ
เออคนตำแซ่บ
มื้ออันนี้อันนี้นี่สิตำลาวซื่อๆหรือตำหมูยอ
อันตำผสมครับ
ตำผสมติลาวหมูยอผสมกันนะ
ผมลองคิดก่อนนะครับ
เดี๋ยว
โอ้ยมันบ่ทันได้ตำมันนั่นน่ะพ่อใหญ่
เออซิปีเตอร์
ครับ มื้อนี้ก็สวนเสฮาครับ
สิ้นปีครับ
เอ่อ
ปีใหม่ปีใหม่
ปุ่นครับมี
ก่อนก่อนสิขึ้นปีใหม่นะครับ
ตะไคร้พร้อม
ก็ ขอขออวยพรนะครับให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนนะครับแฟนคลับเลย
จานบ่เลี้ยงน้ำเมาเลยบ่ บ่เลี้ยงน้ำเมาเลยบ่
มีความสุขความเจริญนะครับ ปีหน้า
บ่บ่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ผู้ใดเงินนั่น คนละเครื่องเดียวนะเลี้ยงน้ำเมาเลยนะ
ได้อยู่ท้องลอยครับ ออกโต้กันเลยเนาะกูบ่าเลย
เออ เออ ช่วงนี้ก็พี่น้องก็ระมัดระวังด้วยครับ ไปใส่มาใส่ก็ช่วงนี้โควิดระบาด
อันตาลงให้พี่ได้เด้อ
ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนะครับ การ์ดอย่าตกเลยครับ
ใส่ยังไงอ่ะ
โอ้ ลดความอีกแล้วนะครับ
น้ำปลาเทียมครับน้ำปลาเทียมมันบ่ค่อย
อืม ครับโอ้ยบ่
เข้มดอก
มื้อนี้ก็บ่บ่เป็นเบาหวานก็เป็นโรคไตนะครับ
นี่แหละครับเขาว่าตายไปบ่ต้องฉีดฟอร์มาลินน่ะ
หัวหลอนหัวเหลี่ยมเลยมื้อนี้ครับ
มันบ่ยากเพิ่นฉีดฟอร์มาลินยากตัวครับบัดตายน่ะ
อืมครับ
กินเค็มไว้ดองไว้
อืม อันนี้อันนี้ใส่บักนาวนะครับบักนาวบ่ต้องบีบใส่ครับใส่แม่งเบิดหน่วยเลยอ่า
อะไรแมงวันได้เด้อ
โจะโจะมันเนี่ยโจะโจะ
นี่ ครับ
เข้มข้นมาก
ครับ
ปลาแดกนี่ยังปลาแดกนะ
โอ้ปลาแดกเขา
สปอนเซอร์เขาว่าเนี่ยสปอนเซอร์
มันบ่ได้
เขาบ่บ่ได้เข้าแม้ปลาแดกว่าสิโฆษณายี่ห้อให้ก็เขาบ่ได้มาสนับสนุน เออ รถโอ้รถเกียร์ความอีกแล้วครับโอ้ยจะ
พ่อถั่ว
น้ำตาล
เกียร์เถอะ
น้ำตาล
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ซีเบิ้ง
เกียร์หรือน้ำตาล
แมนบ่น่ะ
ผมมันขาวคือเกียร์เด้มันบ่
มีน้ำตาล
บ่
น้ำตาลน้ำตาลสีขาวปานนี้
ใช่ยังอีกบ่
อืมเข้มแท้ล่ะปัจจุบัน
บ่เข้มดอกพอดีแล้ว
เกียเกียร์หรือน้ำตาล น้ำตาลเด้
อันพ่อถอก็อยากอายกล้อง
อืม
ว่ามีสมาธิในการปรุงรสชาติ
อันนี้ก็ให้ให้เบิ้งซ้ำนี่นะครับ เพราะว่าของที่สำเร็จแล้วนี่มีอยู่หน่อยหนึงแล้วนะครับ ก็
อะไรโคกนั้นเป็นเลย
เดี๋ยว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 
อยากเบิ่งอยากเบิ่ง
หวานหน่อยนึง
พ่อใหญ่ปักมาชิมให้เบิ้งนะ
อยากเบิ่งอยากหลายกว่านี้ก็ไปพุ่นล่ะช่องเพิ่นครับ
ครับ มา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 ชิมมาชิมอันนี้ให้เนี่ยเบิ้งเนี่ยอ่ะ
โอ้โหเสียบ
อ๋อเน่เน่เน่
โอ้ยระวังเฮียด้วย
เร็ว
ไปเอาอีกดีกว่า
ชิมแล้วมันขีดชิมแล้ว
เร็วเร็วชิมชิม ชิมโอ้ย
สดสดปลาแดกนะ
แซ่บบ่แซ่บเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามพ่อใหญ่ปักนะครับ
ปลาแดกข้น
เป็นยังไงพ่อใหญ่
อืมๆ
อือ บ่ผมมีความจริงใจป่ะนี่ ครับก็ ฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับ กด
นั่นโคกสองครับใส่กันแล้วบาดนี้
ไลค์กดแชร์นะครับติดตาม
เอาเอาเอานี่
โอ้นี่มาแล้วโคกไม้นะครับเท่โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สตาร์สตาร์
โอ้น้ำแม่น้ำรถละยัง
อะไร
เสีย
พี่สวยเลยวะ
หรือถ้าช็อตช็อตเด็ดไปลง ติ๊กต็อก เลย
กดสโลกดสโล
อืม
ได้ครับ
สองผ่านไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลงวันนี้แหละลงวันนี้แหละเดี๋ยวตัดแป๊บนึง
ผมบอกเลยครับ ผมเคยเคยชิมอยู่ สุดยอดครับ รสชาติ